สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Sport Zabb Family
Sport Zabb Family ครับผม
วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยนะ โอ้โห นอกจากจะรูปร่างสูงโปร่งแล้ว เป็นนักกีฬา เป็นนักบาสหญิง คนเดียว
สาวสวย
คนเดียวคนแรกนะคะของไทยที่ได้ไปเล่นที่อเมริกา
ใช่
ขอต้อนรับเลยดีกว่านะคะ ขอต้อนรับน้องโบสุภาวดีกุลชวนค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสั
ะ
บ
วัสดีค่ะ
โอ้สูงอะไรขนาดนี้หนูสูงเท่าไหร่ลูก
โอ้สูงมาก นะ
178ค่ะ
โอ้โห
ก็สูงกว่าผู้ชายไทย
เออ
สูงกว่ามาตรฐานผู้ชายไทย
ไม่คือเล่นบาสแล้วสูงหรือว่ากรรมพันธุ์สูงอยู่แล้วก่อน
คุณพ่อคุณแม่สูงอยู่แล้วด้วยค่ะคุณพ่อคุณแม่เป็นนักกีฬาทั้งคู่เหมือน
อ๋อ
อ๋
กัน
อ๋ออ๋อคุณพ่อเป็นนักกีฬาอะไรครับ
อ
นักบาสค่ะทีมชาติไทยคุณแม่เป็นนัก
อ๋อ
อืม
วอลเลย์ทีมชาติไทย
อ๋อ
เฮ้ย นี่ลูกไม้หล่นใต้ต้นนะเนี่ย
ใช่
แล้วลูกก็มาเป็นทีมชาติด้วยนะ
ใช่
เออ
ค่ะใช่
อ๋อโห
ไม่แล้วคือตอนเด็กๆใฝ่ฝันไหมว่าโตขึ้นมาเราจะเป็นนักกีฬาเหมือนคุณพ่อคุณแม่
ไม่เลยค่ะ
เออ
ไม่เลยตอนเด็กๆนี่คือเป็นคนชอบทำกิจกรรมมากกว่าชอบเล่นนู่นนั่นนี่เป็นแบบดรัมเมเยอร์วงโยอะไรอย่างเงี้ยทำแต่กิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้คิดจะเล่นกีฬา
เออ อุ้ยเออ เออเออ อ่า
แล้วก็ไม่เคยคิดจะเล่นกีฬาที่คุณพ่อคุณแม่เล่นด้วย
ทำไมไม่อินกับการที่แบบโอ้ยคุณพ่อคุณแม่เป็นทีมชาติเราไม่อินกับการไปเป็นอยากเป็นทีมชาติเลยเหรอ
อ่ะ เออ
ไม่ไม่อินเลยค่ะก็คือแบบมันมีแต่ความรู้สึกเหมือนแบบเราไปสนามกับพ่อก็
เหรอ
อืม
คือเห็นแต่คุณพ่อโค้ชบาสเล่นแต่บาสอะไรเงี้ยเหมือนเราเจอทุกวันเราก็เลยรู้สึกแบบ
อืม เบื่อเหรอ
อะไรอะอะไรอย่าง
เออเออ
อ๋อ
เงี้ยแบบไม่ได้อยากจะเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเล่นกีฬาอื่นมากกว่าไม่ได้เล่นกีฬาที่บาสเลยวอลเลย์เลยไม่คิดเลยในหัว
เออ อ่า บาสเลย โอ้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างก่อน
อ๋อตอนนี้ก็เป็น โค้ชสอนบาสในโรงเรียน Bangkok Prep ค่ะโรงเรียนนานาชาติ
อ๋อ
Bangkok Prep
อ๋อตรงสุขุมวิท
ใช่ค่ะตรงสุขุมวิทถูกต้องค่ะแล้วก
อ่าอ๋อหนูก็สอน็ที่นู่นเลยเนาะ
ใช่แล้วก็ทำประจำค่ะประจำค่ะแล้วก็
ประจำไหมคะลูก อ๋อประจำเลย
ทำงานข้างนอกเป็นเหมือนสอนบาสใน
อืม
academy แล้วก็ในทีมต่างๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อเป็นรับสอนเลยตอนนี้เนาะเป็นคุณครู่
ใช เป็นคุณคร
เป็นคุณครู
ู
โอ
เป็นคุณครู
้
เป็นคุณครูยังสาวอ่ะ
เออยังดูเด็กมาก
ค่ะ
โอ้
เลยอ่ะ
ยังดูเด็กแล้วก็บอกว่าคือจริงๆแล้วบาสนี่หนูเล่นมากี่ปีละคือเริ่มเอาอย่างนี้ดีกว่าบอกว่าไม่อยากเล่นบาสไม่อยากเล่นวอลเลย์บอลแต่เริ่มเล่นเพราะอะไร
เออ
เริ่มเล่นเพราะว่าคือตอนนั้นเนี่ยหนูย้ายไปอยู่จังหวัดขอนแก่นแล้วคุณพ่อเนี่ยอยู่จังหวัดขอนแก่นทำทีมจังหวัดขอนแก่นอยู่
อืม
แล้วคือหนูเนี่ยตั้งใจว่าจะไปเรียนเพราะว่าอยากเป็นหมอ อยากสอบหมอก็เลยย้ายจากกรุงเทพเนี่ยไปอยู่โรงเรียนที่นู่นเพราะว่า
อ่า อ่า
เขามีประวัติค่อนข้างดีก็เลยแบบไปอยู่ที่นู่นแล้วเพื่อจะตั้งใจเรียน แต่ด้วยความที่ช่วงนั้นเนี่ยคุณพ่อทีมของคุณพ่อที่ทำอยู่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยเขาเสียผู้เล่นหลักไปหนึ่งคนเป็นตัวสูงอะค่ะ
อืม อืม
เพื่อมาเล่นที่กรุงเทพแล้วเขาก็แบบจะมีแมตช์สำคัญที่กำลังจะเข้ามาแข่งแล้วคือเขาก็ไม่มีคนเล่น
อ่า มันขาดขาดเออ
เขาก็มานั่งคิดกับเพื่อนของเขาว่าแบบเออเนี่ยจะเอาใครมาเล่นดีอะไรเงี้ยไม่มีคน
เออ
rebound บอลเลยตัวใหญ่ไม่มีเลยอะไรเงี้ยเขามาคิดเออ
เออ
มีลูกอยู่นี่หนาอะไรเงี้ยลูกเพิ่งมาก็เลยขอลูกมาช่วย
เออ แล้วลูกช่วยไหม
ช่วยหนูก็บอกโอเคแมตช์เดียวนะหนูบอกแมตช์เดียวนะ
เออ
แล้วตั้งแต่นั้นมาเขาก็
ซึ่งมีทักษะก่อนไหมเล่นก่อน
ต้องมีทักษะอยู่แล้ว
ไม่มีเลยคือหนู
ไม่มีเลย
เอา
เพิ่งเริ่มเล่นบาสจริงจังเลยคือตอนอายุ16คือม.4 ตอนนั้นที่ย้ายไปตอนนั้นก็จะเป็นช่วงที่คุณพ่อเนี่ยจะซ้อมให้หนูเช้าเที่ยงเย็นเลยคือซ้อม
อ่า อ่า
เพื่อจะแบบว่าให้เราเข้าใจว่าเกมบาสมันเป็นยังไง skill มันยังไงคือตอนนั้นหนูไม่พูดได้เลยว่า
อ่า
skill คือแย่มากทำได้อย่างเดียวคือแย่งบอลจากคนอื่นมาแล้วเอาให้เพื่อน
อืม <laughs> เป็นตัวแย่ง
ใช่ ใช่เป็นตัว rebound บอลมาเพราะเราตัวใหญ่ไงคะ
เออเป็นตัวแย่ง เออ
เราก็เอาบอลมาแล้วก็โยนให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็ bye bye ไปทำแค่นั้นอันนั้น
เออเออก็หมดหน้าที่เราแล้ว
หน้าที่เรามีแค่นั้นตอนนั้นใช่แล้วด้วยความที่เรามีทักษะกีฬาอยู่แล้วด้วยก็เลยแบบ
อ๋อ เออ
พอไปได้บ้าง
และชนะไหมแมตช์เนี้ยที่คุณพ่อส่งไปอ่ะ
แมตช์แรกแมตช์แรกอะแมตช์แรก
แพ้ค่ะพอไปรอบใหญ่
อ่า
แพ้เรียบร้อยตกรอบ
แล้วทำไมแบบพอบอกรับปากกับพ่อว่าแมตช์แรกแล้วมันถึงมีแมตช์สองแมตช์สามต่อมา
เออ
ก็คือว่าหนูได้หลังจากที่เราได้แบบเป็นตัวแทนของจังหวัดใช่ไหมคะเราก็มาเล่นรอบใหญ่
ยาวไปเลยนะอันเนี้ยเออ
พอมาเล่นรอบใหญ่เนี่ยมันก็เลยมีคนมาดูเยอะใช่ไหมคะเพราะว่าเขามาทั่วประเทศไทยก็มีสเกลเหมือนเป็น อาจารย์ผู้ใหญ่ที่เขาอยู่แบบในกรุงเทพแล้วเขาเห็นเราแบบตัวใหญ่แข็ง
อ่าฮะ
อืม
แรงก็ดูคล่องอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ก็เลยอยากเอาหนูเนี่ยมาฝึก
อ่า
ที่กรุงเทพแล้วเล่นให้ทีมเขา
เออ เออ
อ๋อ
แล้วเขาก็เลยชวนหนูมาเหมือนมาเล่นให้ทีมเขาตอนช่วงปิดเทอม
ซึ่งอยู่ขอนแก่นไม่นานก็มากรุงเทพอีก
อีก
อัน
แล้ว
แล้ว
นี้คือหมายถึงว่ามาอยู่ในระดับมปลายก่อน
ไม่ค่ะก็คือเล่นให้ทีมมหาลัยแต่ว่าหนูเป็นเหมือนแบบ
มหาลัยแล้ว อ๋อ
rookie ค่ะแบบตัวแบบเพิ่งเริ่มต้นมาช่วยทีมเฉยๆเพื่อจะมาฝึกเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอน
อ่าฮะ อ๋อ
อืม
นั้น
จะชอบอย่างตอนนั้น
ยังพูดตรงๆว่ายังไม่ได้รู้สึกว่ารักบาสกันเลยทีเดียวแบบก็คือแต่หนูเป็นคนชอบเล่นกีฬา
เออ อ่า
กิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มแบบ
อ๋อ
เรียนรู้มันไปเรื่อยๆตอนนั้น
ตกปากรับคำคนที่เขามาชวน
ใช่ก็แต่ว่าไปเล่นแค่เสาร์อาทิตย์
อ่า
ตอนที่ปิดเทอมเท่านั้นถ้าเปิดเทอมคือหนูไม่ขึ้นมาเลยจนกระทั่งแบบพอเรามาเล่นให้ทีมใหญ่ที่กรุงเทพเราก็ได้มีโอกาสไปเล่นถ้วยใหญ่อย่างเช่นถ้วยชิงถ้วยพระราชทานถ้วยกอถ้วยขอถ้วยคออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีผู้ใหญ่ในทีมชาติไทยก็มาเห็นเราอีกว่าแบบ
อ๋อ อืม อืม อ่ะ
ดูแบบรูปร่างได้นะน่าจะเอาไปพัฒนาต่อได้
เออเออ
ก็ชวนหนูเข้าไปคัดตัวเยาวชนทีมชาติ
อ่ะดูดิ
เออ
อยู่ดีๆก็แบบทุกคนเออ
เส้นทางนะ
มันแบบไปของมันเหมือนมีโอกาสของมันไปเรื่อยๆ
มัน มีโอกาสมาต่อเนื่องเลยทั้งนี้พอเราเริ่มแต่อายุ16ปุ๊บเริ่มมาเล่นในให้กับลีก มหาลัยแล้วเราเริ่มติดทีมชาติตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ เยาวชนทีมชาติติดอายุ17ย่าง 18
อ่ะแค่ปีเดียวเองเหรอ
ปีกว่าเองปี
ปีเดียว ปี
เฮ้ย
เดียวเอง
กว่าๆเอง
โอ้โหถือว่าเร็วนะ
ใช่ ถือว่าเร็วมากติดทีมชาติปีนั้นปุ๊บหนูหยุดเล่นไป1ปีด้วยความที่เราอยากเป็นหมอ
พรสวรรค์ ทำไมอ่ะ
อ๋อ
หนูก็เลยไปเรียนหนังสือตอนอายุ18คือม.6
เออ
เป็นช่วงที่หนูไม่แตะลูกบาสเลย
อ่ะแล้วโค้ชเพื่อนๆไม่งงเหรออยู่ๆอ้าว
เออ หายไปเลย
ทีมชาตินะ
ก็มีความตั้งใจ <laughs> คือตอนนั้นก็คือก็มีงงบ้างเพราะว่าก็บอกเพื่อนหลายคนว่าไม่เล่นแล้วนะอะไรเงี้ยอยากอ่านหนังสืออย่างเงี้ยค่ะเขาก็
เออเออ เออเออ
อ๋อเหรอ
ไม่ได้อะไรเพราะหนูก็เพิ่งเข้ามาในวงการใหม่เหมือนกันเขาก็เลยไม่ได้เซอร์ไพรส์
แล้วเป็นไง เป็นไงบ้างลูกอ่านหนังสืออ่านหนังสือจนสอบหมอได้อ่ะ
ไม่ติด
อ้าว
เอ้า
ไม่ติด
เออ
อ้าว
ตอนนั้นค่ะก็ไม่ติดก็เลยแบบ fail นิดหน่อยแล้วก็ เปลี่ยนเส้นทางทีนี้ก็เริ่มพอเราไม่ได้อันนี้เราก็เริ่มเบนเส้นทางของตัวเองว่าเราควรจะทำอะไรต่อ
ก็เลยมานักกีฬา
ก็เลยมาเดินมาทางสายกีฬาเลย
อ๋
อ๋
ใช่ก็
อ
อ
คือได้ทุนทีนี้ก็เลยโอเคหมอไม่ได้แล้วแล้วก็ได้ทุนบาสมาแล้วกันแล้วก็เข้ามหาลัยม.กรุงเทพ
อ่าฮะ
เพื่อเป็นทุนนักกีฬาและเล่นกีฬาให้เขาแล้ว
อ่า
อ๋อ
ตอนนั้นก็มีโครงการสกอค่ะของสกอเป็นโครงการที่พัฒนาเยาวชนเพื่อให้เป็น ทีมชาติในอนาคต
อืม
อืม
ก็จะมีโครงการนี้เข้ามาด้วยก็เลยควบคู่กันไปในขณะที่หนูเป็นทุนกีฬาด้วยแล้วก็ควบคู่นี้โครงการนี้ไปด้วยกัน
อืม
เอาอย่างนี้คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปเรามาเรียนรู้ชีวิตน้องเขากันต่อดีกว่า
เออ ยังไง จ้ะ เส้นทางการไปอเมริกา
เส้นทางของน้องเขา อ่า
ไปเป็นคนเดียวเลยนักบาสหญิงคนเดียว
ใช่
ที่ไปเล่นที่อเมริกา
ใช่
คนแรกและคนเดียวจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ
ครับ ครับผมสักครู่เดียวครับ นะ
มาแล้วมาคุยกันต่อเด็กคนนี้เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นพยายามและเก่งมากทุกอย่างสำเร็จหมด
ใช่ ทุกอย่างมีโอกาสดีๆขึ้นมาในชีวิตเราเยอะมากๆแล้วมาคุยเรื่องนี้เรื่องไปอเมริกาก่อนอื่นไปได้ยังไงมันเริ่มได้ยังไงอะจุดเริ่มต้น
อืม ไปได้ยังไง เออ
ก็คือหลังจากที่หนู
อยู่มกรุงเทพ
บอกพี่ว่าเราเปลี่ยนเบนทางแล้ว
เออ
อ่า
ช่วงนั้นหนูก็เริ่มซ้อมตัวเองมากขึ้นแล้วก็พยายามจะติดทีมชาติ
อืม
อืม
ก็ได้มีโอกาสติดทีมชาติในปี 2013 ค่ะซีเกมที่พม่า
สอง
อ่า
แล้วก็ได้เป็นตัวแทนของทีมชาติไทยในการแข่ง
สี่
FIBA Asia Cup ที่ประเทศไทยจัดขึ้น
เออ
อ๋อ
แล้วหนูก็ได้มีโอกาสลงไปสนามแมตช์นั้นก็คือเรายังเป็นเด็กยังถือว่าเป็นเด็กใหม่ในทีมชาติเนาะเราก็ยังมีโอกาสลงได้น้อยแต่ว่าด้วยความที่แมตช์นั้นเนี่ยเราเจอฟิลิปปินส์แล้ว
อืม
ตอนนั้นเราแพ้ค่อนข้างเยอะต่อประมาณ
อืม
quarter 3 quarter 4โค้ชก็เลยให้โอกาสรุ่นน้องเนี่ยได้ลงไปเจอสนาม
อืม
อ่าไปเจอของจริง
ของจริงว่าให้รู้สึกยังไงอะไรเงี้ยค่ะหนูก็ลงไปหนูก็ใส่ยับแบบคือเต็มที่อะค่ะคือเต็ม
อ่า
เออ
ที่กับมันแล้วคือไม่มีอะไรจะเสียเนาะเรารุ่นน้องอะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
ลงไปก็เล่นดีมากจนกระทั่งมีโค้ชคนนึงชื่อโค้ชเดวิดบาบาลิกนะคะเขาก็มาดูแล้วเขาก็แบบชอบที่เราเล่น
เออ ชอบสไตล์ของเรา
ชอบสไตล์ของเราแล้วเขาก็เลยมาหาเราที่เก็บตัวทีมชาติแล้วก็
อ๋อ
อืม
ถามว่ายูสนใจไปเล่นที่อเมริกาไหม
เฮ้ยแล้วเราตอบว่าอะไร
ก็แน่นอนไม่มันอยู่แล้วค่ะคือแบบไม่คิดเลยไปดูไปแน่ไปเลยอะไรอย่าง
เออเออ
เออเออ
เงี้ยเขาก็แบบโอเคแต่ว่าก็ต้องซ้อมกับเขาก่อนเพราะเขาต้องดูหลายอย่างว่าเรามีความรับผิดชอบไหม
อ๋อ
เป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาต้องเสียเครดิตของเขาเหมือนกันถ้าเขาส่งเราไปเราทำไม่ดีอะไรอย่าง
อืม ไม่ดี
อ๋อ
เงี้ยค่ะ
ที่น้องบอกต้องไปซ้อมกับเขาก็คือการซ้อมของเขาคืออะไรบ้างครับ
เช้าเที่ ที่ยงเย็นเช้าก็คือเป็นการยิงบอล
อืม
skill ทุกอย่างที่เกี่ยวกับบาสเลี้ยงบอลยิงบอลแล้วก็
อ่า
weight training
อืม
เที่ยงคือช่วงเวลาที่วิ่งสนามฟุตบอล
อืม
อืม
วิ่งสนามฟุตบอล
เออ
เอา
ตอนเที่ยงเลยนะ
burn burn
cardio ตอนเที่ยงพี่กลางแดดหนูแบบ
เอาเมืองไทยเนี่ยนะ
สุดยอดมากตอนนั้นแต่หนูก็โอเคทำเย็นก็คือจะเป็นซ้อมกับผู้ชายก็คือไป
อืม
อ่า
เล่นทีมกับผู้ชายเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า อ๋อ
อ๋อ
ก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่ประมาณ6 เดือน
แล้วสรุปคือเขาแล้วตอนที่เขามาบอกว่าโอเคอยู่ไปกับเราเงี้ย
ก็คือแบบโอ้แบบดีใจมากก็คือเขาแบบวันที่เขาบอกหนูก็คือเขาบอกว่าเนี่ยมีมหาลัยตอบกลับมาแล้วนะแบบดีใจมาก
กรี๊ดเลยเนาะ
คือแบบเหมือนแบบสิ่งที่เราทำมาโอเคมันประสบผลสำเร็จแล้วนะแล้วเขาก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เราเป็นว่าเราจะมีความรับผิดชอบแล้วไปที่นู่นเราจะรับมือกับมันได้
เออ อ่ะ แล้วหนูไปอยู่มหาลัยอะไรตอนนั้น
ไป St. Thomas University ค่ะที่
ค่ะ
ไมอามี่ฟลอริดา
มหาลัยนี้ก็เป็นมหาลัยที่อยู่ในลีกมหาลัยของที่นู่นอยู่แล้ว
อ
ใช่ค่ะใช่ก็คือที่นู่นเนี่ยมันจะมี
ืม
NAIA กับ NCAA มัน NCAA พี่น่าจะได้ยินมาบ้างแหละแต่ว่า
อ่ะ เออ รู้จัก รู้จักอืม
NAIA มันจะค่อนข้างเล็กกว่าหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นองค์กรแรกที่เกิดขึ้นในอเมริกา
อืม อ่า อ๋อ
แล้วก็จะมี Division 1 Division 2
เออ
ค่ะ
มหาลัยหนูอยู่ Division 2 ของ
อ๋อ
อ๋อ
NAIA ค่ะ
อ๋อแล้วหนูก็เลยได้เป็นนักกีฬาของมหาลัย
อ๋อ
ที่ของมหาลัยแล้วไปเล่นในลีกของเขา
ด้วย ซึ่งมีไม่มีคนเอเชียเลย
ไม่มีเอเชียหนูคนเดียว
โอ้โห
อ๋อหนูเป็นเอเชียคนเดียว
ใช่ค่ะคน
ไม่
โอ้
เดียว
ต้องบอกกันว่าที่อเมริกาเนี่ยกีฬาที่เขาฮิตกันคือบาสเกตบอลแล้วก็อเมริกันฟุตบอล
อืม อืม
กดดันไหม
กดดันกดดันมาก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 ๆเลย
อืม
หรอแล้วไปเราไปถึงเนี่ยเราได้ลงใช้เรียกว่าไงใช้เวลาอยู่ที่นั่นนานไหมกว่าจะได้ลง
ตอนนั้นใช่ ปกติที่นู่นเนี่ยเราจะไม่ใช่ว่าไปแล้วแข่งเลยนะคะคือเราไปปุ๊บเราจะมี pre season in season
อ่า
อืม
ก็คือก่อนที่เราจะมีการแข่งขันกับแข่งขันช่วงเวลาแข่งขันมันจะอยู่ช่วงประมาณ
อ่า
4-6 เดือน ช่วง 2 เดือน 3 เดือนแรกเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราต้อง train อย่างเดียวกับเพื่อน
อืม
ก็คือซ้อม ร่างกายอย่างเดียวความการ speed อย่างเดียวความแข็งแรงความคล่องตัวความเข้าใจในเกมการป้องกันการบุกอย่างนี้มากกว่าแค่นี้
อืม อืม อย่างเดียวเลย
ใช่แต่คือช่วงแรกที่โดนกดดันก็คือเหมือน เราจะไม่ค่อยโดนเขาเรียกว่าอะไรคะแบบ
ไม่
ยอมรับ
ไม่ยอมรับ
ด้วยความที่
ไม่ส่งลูกให้
เป็นเอเชียด้วย
ใช่ด้วยความที่เราเป็นเอเชียแล้วแบบหน้าใหม่อะใครอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นใครมาจากไหน
เป็นเอเชีย เออเออ
อ่
อะไรอย่างเงี้ยแต่ใน
เออ
า
ใจเรานี่แบบเฮ้ยเราเก่งนะเราเก่งนะอะไรแต่ว่าแบบพอเราไปถึงคือหนูลบความคิดนั้นไปเลยอะ
เออ เออเออ เออ
ทุกคนเก่งหมดเลย
แล้วแมตช์แรกที่หนูได้ลงเลยแล้วได้แข่งเลยอะตอนนั้นอะ
เออเล่นไม่ได้เรื่อง
คืออะไร อะ
<laughs> ไปเล่นน่าจะไปที่มอนทานาค่ะบินไปที่ไปแข่งที่มอนทานาเป็น
อืม
friendly match ก่อนที่เราจะมีแมตช์
อืม
season จริงๆ
อืม
หนูก็ไปแข่งกับเพื่อนนี่แหละแต่หนูเล่นไม่ดีเลยด้วยความที่เราแบบ
อ่า เก่งเหรอ
เหมือน เออคิดว่าตื่นเต้นตอนนั้นแล้วก็มันเหมือนเป็นอะไรที่ใหม่ๆเกมใหม่ๆเจออะไรใหม่ๆกฎใหม่ๆกฎที่นู่นไม่เหมือนกฎที่นี่อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ต่างกัน
มันจะมีรูบางอย่างอย่างเช่นเวลา
อาทิเช่น
ขอเวลานอกมีแบบ media time out เหมือนเวลาโฆษณาอย่างเงี้ยค่ะคือเมืองไทยไม่มี
อืม
อ๋อ
อะไรแบบเนี้ยค่ะหรือว่าแบบ
เมืองไทยคือรันยาวไป
ใช่หรือบางอย่างแบบฟาวอย่างเงี้ยปกติถ้าเมืองไทยก็คือเราเอามือเช็คได้แต่ที่นู่นเอามือเช็คไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม อ๋อมันมีความแตกต่าง
มันมีความแตกต่างของมันใช่
อืมอืมอืม
คือกฎไม่เหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็แบบภาษาด้วยพี่เพราะตอนแรกเราก็ไม่ค่อยเก่งเนาะเราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องค่อยแบบตั้งใจฟังว่าเพื่อนพูดอะไรโค้ชพูดอะไร
อืม เออ หุยมันต้องยากมากเคยคิดไหมว่าโอ้โหเหนื่อยมากกลับบ้านดีกว่า
2 เดือนแรกหนู
อืม
ค่ะพอไปถึงปุ๊บหนู train กับเพื่อนเนี่ยหนูร้องไห้แบบหนักมากแบบ
อืม
ด้วยความที่เราแบบ homesick ด้วยหนูคิดว่าหนูคิดถึงบ้านแล้วก็เราพูดไม่เก่งเราพูดยังพูดภาษาอังกฤษไม่คล่องมันไม่มีใครมาช่วยเราแล้วเราจะระบายกับใครก็ไม่ได้ก็เลยรู้สึกแบบอึดอัดค่อนข้างเยอะแล้วก็โดนโค้ช
อืม อืม
pressure ด้วยเพราะว่าเราแบบ ยังแข็งแกร่งไม่พออะไรอย่างเงี้ยแบบ you ยังทำไม่ดี
อื ม
you ทำอีกทำใหม่ทำอีกอย่างเงี้ยคือเขาก็ด่าหนูอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เออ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  เออ
หนูก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยไม่มีใครเคยมาด่าเราเลยนะแบบทำไมแบบเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็ร้องไห้จะกลับบ้านตอนนั้นก็ค่อนข้างหนักแล้วก็แต่ว่าพอเอิญได้คุยกับโค้ชเดวิดบ้างว่าแบบเออเนี่ยเราเจอแบบนี้นะทำยังไงดีเรา
เออ
quit ออกจากทีมแล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เขาก็อธิบายให้เราฟังว่าแบบวัฒนธรรมมันต่างกันนะโค้ชที่นู่นเนี่ยที่เขาพูดแบบนี้เขาทำแบบนี้เพราะเขาต้องการให้เราเก่งขึ้นเขาเป็นเหมือนประมาณว่าพูดให้เรา
เขา ฮึกเหิม
ฮึด
ฮึกเหิมให้แบบมีความแบบโกรธแล้วแบบทำดีขึ้นเก่งขึ้นคนที่นู่นจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าเราพูดแบบดูถูกเขาหรือว่า
อ๋อ อ๋อ เออ
แบบว่าเขาอะไรเงี้ยเขาจะแบบไม่ฉันไม่ใช่ในสิ่งที่
เออ
you พูดฉันต้องทำให้ดีกว่านั้นฉันจะต้องเก่งกว่านั้น
อ๋อเอาชนะ
ใช
เหมือนเวลาเรา
เอาชนะ
่
ดูหนัง
ประมาณเนี้ย
ใช่
หนังหนังเขา
มันไม่เหมือนกันแล้ว
เออ
มัน
เราไม่เข้าใจตรงนั้นแล้วโอเคก็เลยพยายามกลับเข้าไปในทีมใหม่แล้วก็พิสูจน์ให้เพื่อนเห็นว่า
อืม
นี่แล้วทำยังไงให้ทุกคนยอมรับเราอ่ะ
เราทำได้ หนูซ้อมมากกว่าเดิมอะค่ะก็คืออย่างปกติเนี่ยเราซ้อมเช้าเย็นใช่ไหมคะหนูก็จะไปเช้าเที่ยงเย็นไปซ้อมกับโค้ชแยกต่างหาก
เออ
อืม
ก็คือเพื่อให้เพื่อนเนี่ยไว้ใจเราให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ว่า
อืม
เราไม่ได้ตั้งใจที่จะทิ้งพวกคุณไปนะแต่ว่าเราแค่ไม่เข้าใจเรื่องวัฒนธรรมแล้วก็ฉันพยายามที่จะกลับมาแล้วก็ช่วยทีมพวกคุณได้
อืม อืม
เพราะจริงๆการเล่นเป็นทีมอ่ะการไว้ใจของเพื่อนอะสำคัญมากเลยเพราะว่าถ้า
มาก
อืม
เกิดเพื่อนไม่ไว้ใจถ้าเกิดส่งบอลให้นี่ไปแล้วเนี่ยทำบอลเสียแน่เขาก็จะไม่ส่ง
อ๋
ใช่
เออความไว้ใจสำคัญมาก
อ แล้วหนูแข่งทั้งหมดมากี่แมตช์แล้วอะ
อู้ตอนนั้นก็คือ2ปีในแต่ละปีประมาณแข่ง2เดือนเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะประมาณอย่างน้อยแบบ30-40เกม
อ
โห
มันมีเหย้ามีเยือนด้วยไงคะสมมุติว่าเราเขามาเหย้าเราเป็น
ืม
home เราก็ไป guest ไปหาเขาก็เป็น guest
อ่า
เออ
ก็จะเป็นอย่างน้อย2แมตช์มีกี่ทีม10ทีม20ทีม10ก็คูณไป20เกมประมาณ
ได้รางวัลไหมชนะหมดเลยไหม
ก็สองเท่า
ก็ส่วนใหญ่ทีมหนูจะชนะหมดเลยค่ะใน season จะไปแพ้ตอนแชมเปี้ยน
เอ๊ะ
อ๋อ
เอ้าทำไมล่ะ โอ้
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้น
เออ
ก็คือเสียใจกันอยู่เพราะว่าถ้าเราได้แชมป์เราก็จะได้ไป national tournament ก็คือรอบประเทศรอบทั่ว
อืม
อ๋อ
สหรัฐอเมริกาแต่ก็ไม่ได้ไป
อืม
มีได้รางวัลค่ะ ก็จะมี player of the week ประมาณ 4-5 ครั้งก็คือเวลาเราแข่งเนี่ยเราจะแข่งแค่เสาร์อาทิตย์ถูกไหมคะแล้วในแต่ละ
อืม
week เนี่ยมันก็จะมี stat ออกมาว่าใครทำสกอร์เท่าไหร่ rebound เท่าไหร่ assist เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีคนที่ได้ที่หนึ่งของ
เออ
week นั้นหนูได้มาประมาณ 5 ครั้ง
โอ
โอ้
เก่ง
ขอ้ งปีแรกพอจบ season เนี่ยเขาก็จะมีรางวัลอีกอย่างหนูก็จะได้หนูได้ first team ก็คือเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยม
อืม
หนึ่งทั้งหมดเขาเรียกว่า 5 คนในทีมที่เขาชิงกันนะคะทีมที่ 1 กับทีมที่
อ่า
2 ชิงกันใช่ไหมคะเขาจะเลือกแค่ 5 คนที่เป็น MVP ของกลุ่มเนี้ยมา 5 คนหนูหนึ่งในนั้น
อืม
อ๋อ
แล้วก็เป็น Newcomer of the Year ก็คือผู้เล่นหน้าใหม่ยอดเยี่ยมในปีนั้น
โอ
โอ
ใช้
้
่
เหมือนขวัญใจช่างภาพอะอะไรประมาณเนี้ย
คิดดู อ่า
ใช่เอาประมาณนั้นใช่
<laughs> ประมาณเนี้ย
คิดดู
แบบ
จากไปเนี่ยตอนแรกไม่ได้รับการยอมรับ
เออ
อืม
โหจนมาได้เป็นอย่างนี้นะสุดยอดนะ
เก่งเป็นคนที่ความมุ่งมั่นและพยายามทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่ก็
เออสุด
ทำสุดอะทำอะไรสุดๆไปเลยอะ
เราพูดถึงเรื่องไปอยู่ที่เมืองนอกมาแล้วเป็นหญิงไทยคนเดียว
อืม
แล้วก็ได้ไปอยู่ที่อเมริกาเป็นซึ่งอเมริกาเนี่ยเป็น บาสเกตบอลเป็นกีฬาที่ฮิตมากเบรกหน้าเรามาคุยกันถึงเส้นทางทีมชาติของเรากันบ้าง
อืม ยังไง อืม
นะ
โอเคถ้างั้นพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อค่ะเก่งมากเลยอะ อ่ะ
มาคุยกันต่อครับ
ใช่
หลังจากน้องได้ไปใช้ชีวิตนักบาสเกตบอลที่อเมริกาแล้ว
อืม
กลับมาเมืองไทย
อืม
มาเล่นทีมชาติไทยแล้วมาติดทีมชาติไทยต่อได้ยังไงครับ
ก็หลังจากที่เราเรียนจบปุ๊บเนี่ยก็ทางทีมทางผู้ใหญ่สมาคมเขาก็ติดต่อเราเลยว่าแบบขอมาช่วยซีเกมปีนี้เลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็เห็นว่าจบแล้วพอดีแล้วยังไงหนูก็ต้องกลับอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลย
อืม ก็เลยกลับ
ยินดีใช่ค่ะยินดีที่
พี่ถามนิดนึงถ้าเกิดตอนนั้นน้องเรียนจบแล้วใช่ไหม เราไม่มีความคิดที่ว่าเราจะเล่นเป็นบาสอาชีพที่นู่นเหรอ
ก็อยากเล่นค่ะแต่ว่าด้วยความที่มันกฎมันเยอะเนาะเวลาที่เราจะอยู่ที่อเมริกาได้คือเราไม่ต้องเรียนหรือทำงาน
อ๋อต้องมี work permit อ๋อ
ใช่แล้วหนูเนี่ยจริงๆได้ประมาณ work permit 1 ปี
อืม
อืม
ทำที่ไหนก็ได้
อืม
แต่หนูรู้สึกว่าหลังจากนั้นแล้วเราไม่มีใครมา confirm เราได้ว่าเราจะได้อยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อเข้าใจไหมก็เลยรู้สึกว่า
อ๋อ
ไม่มีการันตีเนาะอืม
แบบ ใช่กลับมาดีกว่าแล้วก็มันอยู่ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเราเป็น international student
อ๋
อืม
ก็เลยกลับมาเลย
อ
กลับมาแล้วก็มา
ใช่ รับใช้
ดูทีม
เล่น
ชาติเลย
ชาติ
ทีมชาติไทย
ใช่
ซีเกมเลย
ซีเกมค่ะ
ที่ไหนตอนนั้นอะ
ปีที่มาเลเซียค่ะ
ที่มาเล
2017
แล้วเป็นไงบ้างลูก
ที่สองค่ะ
เอ้
เฮ้ยสุดยอดสุดยอด
ย เลิศ
อ่ะแล้วพอเรามาเล่นทีมชาติไทยแล้วตอนเป็นทีมชาติไทยที่ไปแข่งซีเกมเนี่ยกับบรรยากาศความรู้สึกกับตอนที่เราเล่นที่อเมริกาเนี่ย มันต่างกันไหม
ต่างค่อนข้างมากๆเลยค่ะมากๆในทุกๆเรื่องก็คืออย่าง จะพูดยังไงดี การแบบแผนการเล่นของบาสก็ต่างแล้ว อย่างเช่นที่นู่นเขาอาจจะมีความแบบ
อืม
one on one มากกว่า team work
อ่า
one on one เป็นไง
อ๋อ
เหมือนประมาณว่าเราเล่นด้วยความสามารถของตัวเอง
อ่า
มากกว่าที่จะ
ใช้เดี่ยว
ให้เพื่อนมาช่วยเรา
อ่า
อ่า
แต่คนไทยด้วยความที่เราแบบ
ช่วยกัน
รูปร่างเล็ก
ร่าง
อะไร
อ่า
เล็ก
อย่างเงี้ยไม่ได้แข็งแรงอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ
เออ
คิดแผนขึ้นมาเอ้ยเราจะช่วยกันยังไง เราจะไปสกรีนตรงไหนจะพาสอะไรเป็นเกมมากกว่า
อ๋อ
รูปแบบเกมที่ใช้สมองมากขึ้น
เออ แล้วหนูชอบแบบไหนมากกว่ากัน
จริงๆหนูชอบทั้งสองแบบ
ในความรู้สึก
แต่หนูคิดว่าเรารูปร่างสู้คนต่างประเทศไม่ได้
อืม
รูปร่างเขาที่นู่นค่อนข้างแข็งแรง
อืม
แล้วเขามีการ train ที่ค่อนข้างดี
อืม
อืม
มีการแบบว่าเขาเรียกว่า strength conditioning พวกแบบ train ร่างกายอะค่ะ เพื่อให้แบบร่างกายตัวเองแข็งแรง
อืม อืม
แล้วไปปะทะกับคนอื่นได้ แต่ในเมืองไทยนี่หนูยังคิดว่ามีค่อนข้างน้อยมาก
อืม
อย่างที่นู่นตอนที่หนูซ้อม
อืม
strength conditioning เนี่ย หนูใช้เวลา 2 เดือนนะคะ
อืม
เพื่อจะไปซ้อมบาส ก็คือเราต้องเอาร่างกายเราให้แข็งแรงก่อน ก่อนที่เราจะไปเล่นบาส แต่ที่นี่คือเราซ้อมบาสอย่างเดียว
อ๋อ
คิดว่าเมืองไทยกีฬาบาสไทยควรปรับปรุงด้านนี้ด้วยแหละ
ด้านนี้
อืม
เลยต้องโฟกัสด้วยว่าเนี่ยอันเนี้ยเราควรจะมีนะ
และอันไหนอีกที่ควรจะมีของไทยบ้านเรา
ที่ อย่างการจัดการค่ะ ทีมอย่างเช่นทีมหนูเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยหนูมีโค้ชอยู่ 4 คนใน 1 ทีม
อืม
อืม
คนหนึ่งนี่เกี่ยวกับเป็น head coach ก็คือดูทั้ง
อ่าฮะ
offense และ defense
อ่าอ่า
คนหนึ่งจะเป็น film man ก็คือเหมือนคนที่อัดวิดีโอเอามา analyze ก็คือเอามา
ศึกษา
ศึกษาว่าเราขาดตรงไหนเราพลาดตรงไหน เราควรเติมตรงไหน
อ่า อ่า
อีกคนนึงก็คือเป็นคนดูแลนักกีฬาทั้งหมด
อืม
เกี่ยวกับร่างกายว่าคนนี้ขาดอะไร คนนี้ควรเพิ่มอะไร
อ่า
กินอะไร
อ๋ออ่ะ
อีกคนนึงก็คือ take care เรื่องเกี่ยวกับพวกซักผ้า
อ่า
ดูแลของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูคิดว่าเราควรจะมีตรงนี้
อ
อืมจริงๆแล้วจริงๆนะ
ืม
มันก็ควรนะจริงๆแล้วบาสบ้านเราก็ฮิตอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดเป็นกีฬาได้เป็นอาชีพได้อะ
ฮิต อืม อืม
ผมว่ามันน่าจะทำให้กีฬาบาสเราไปได้ไกลนะ
และจริงๆแล้วเป็นอาชีพหรือยังก่อน
ปัจจุบันมีไหม
เอาจริงๆอ่ะ
สำหรับหนูนะกับประสบการณ์ที่หนูมีหนูไม่คิดว่าหนูไม่เรียกว่าอาชีพ
หนูเรียกว่าอะไร
อ่า
หนูเรียกว่าเหมือนแบบ short term play
short term อ่าอ่า
เขาเรียกว่า short term play แบบเล่นนะคะเป็นทัวร์นาเมนต์เขาเรียกว่าทัวร์นาเมนต์ดีกว่าอย่าเรียกว่าลีกเพราะว่าลีกเนี่ยมันจะเป็นอย่างน้อย
อ่า
6 เดือน 4 เดือน
อืม
อ่า
ในการที่เรามีเหย้ามีเยือน
อืม
แล้วเราได้รับรายได้ทั้งปี
ทั้งปี
อืม
ถูกไหมคะแต่ว่าของผู้หญิงเนี่ย
อ่า
มันเป็นเหมือน 2 เดือนแข่งแค่เสาร์อาทิตย์
อืม
สนามเดียว
อ
อื
ม
แล้วก็ได้
ืม
play แค่รอบเดียว2 รอบ
อืม
2 เดือนแค่นี้หรือ
อ๋อ
อื
รอบเดียว
feel เหมือนเตะบอลเดินสายอ่ะอ่า
ม
ใช่เหมือนบ้านงานวัด
อ่า
อืม
อ่
เลยประมาณเนี้ย
อ
า
ใช่ค่ะใช่
ืมซึ่งจริงๆอยากให้มันเป็นอาชีพไปเลย
อืม ใช
ใช่หนู่อยากให้มันแบบโอเคถ้าจะทำก็ให้ดีไปเลยเพราะหนูรู้สึกว่านักบาสนักกีฬาหนูว่านักกีฬาทุกคนประสบปัญหาเรื่องนี้
เออ อืม
แล้วปัจจุบันน้องก็ยังรับใช้ทีมชาติอยู่
ค่ะปัจจุบันยังรับใช้ทีมชาติอยู่
รู้สึกยังไงบ้างกับการเป็นความหวังของทีมชาติไทยครับ
อืม
ไม่ได้กดดันตัวเองเลยทีเดียวเพราะว่าแต่ว่าก็จะพยายามเหมือนดูแลตัวเองแล้วก็ ทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ในแต่ละครั้งที่เราได้โอกาส
อืม
represent country ค่ะ
หนูมายืนตรงจุดเนี้ยหนูคิดไหมว่าอะไรที่ทำให้เราได้มาถึงจุดตรงนี้ได้
หนูคิดว่าความบ้าของหนู <laughs> ความพยายามแล้วก็
พี่เชื่อ
สิ่งที่เหมือนแบบพอหนูเป็นคนที่ชอบท้าทายค่ะพี่
เออ
พอเรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้เราต้องทำไม่ได้
เด็กบ้าเอ้ยเด็กบ้า
ลองดิ ทำดิ
เออ
แบบใครพูดไม่ดีก็พิสูจน์ให้เขาเห็นสิว่าเราทำได้
เออ
อื
อะไรแบบนี้ค่ะ
ไม่แพ้ไม่ยอมแพ้
ม เป็นคนชอบ
ไม่ยอมแพ้
ไม่ยอมแพ้
เอาชนะ
ใช่เป็นคนชอบเอาชนะ
จุดมุ่งหมายต่อไปของเราครับตอนนี้เราจะทำอะไรต่อไปในวงการบาส
ก็จะยังคงเป็นพยายามเป็นตัวอย่างที่ดีของ เยาวชนต่อไปแล้วก็
รับใช้ทีมชาติไป
รับใช้ทีมชาติเท่าที่หนูรับใช้ได้แล้วก็ดูแลอนาคตของตัวเองค่ะก็พยายามอาจจะแบบสร้างงานให้ตัวเอง
อืม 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 อืม
มองใน business ต่างๆอะไรแบบนี้ค่ะก็คือตอนนี้
แล้วมองอะไรไว้ลูกตอนนี้มองอะไรไว้บ้าง
ที่มองหลักๆก็คือหนูมีอาชีพ
อ่า
หนู enjoy กับการเล่นบาส
เออ
แค่นี้ก่อนค่ะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือเรียนปริญญาเอก
โอ้
โอ้
ตอนนี้เรียนอยู่ด้วยไหมคะ
คือหนูเพิ่งเรียนประมาณ3 เดือนที่แล้วคือยังเรียนอยู่ค่ะแต่ตอนนี้คือไม่ได้เรียนแล้วเพราะว่าหนูได้ทุนที่มาเลเซีย
อ่า อ่า
อ๋อ
ใช่แล้วหนูก็ไปไม่ได้แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันเสียดายเวลาช่วงเนี้ยที่หนูจะแบบ
อืม
ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่มีแบบเหมือนไม่ productive เหมือนมันไม่ได้อะไรกลับมาตัวเองก็เลยรู้สึกเอ้ยทำงานก่อนแล้วกันเล่นบาส
อืม
ส่วนเรียนก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็เสียบเข้ามา
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ปัจจุบันที่น้องทำอยู่ก็เป็นงานที่น่าสนใจนะ
อืม
ได้สร้างเยาวชนขึ้นมาไงนะ
ถูกเห็นไหมเวลาตอนที่หนูสอนน้องๆหนูๆอะเห็นแววเด็กๆไหม
เห็นค่ะจริงๆแล้วหนูมองหลังจากที่หนูแบบเล่นบาสมาได้สักพักหนูว่าคนไทยอะเก่ง
เออ
แต่เขาไม่ได้รับโอกาสในการที่จะฝึกให้แบบเหมาะสม
ถ้าท่านผู้ชมได้ฟังอยู่นะน้องน่าจะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีเลยล่ะให้กับลูกๆท่านผู้ชมหรือว่าตัวท่านผู้ชมเองนะครับเพราะว่าผมว่าคนเราถ้าทำอะไรแล้วเนี่ยทำไปให้สุดแบบน้องเนี่ยผมว่าสุดท้ายมันได้อยู่แล้วล่ะ
อืม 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 อ่ะ
ได้อะไรสักอย่างแน่นอน
แล้วมีแบบว่าการแข่งขันเวทีเขาเรียกว่าแมตช์ ที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกไหมคะ
น่าจะปีหน้าค่ะเลยค่ะปีหน้าเป็นซีเกมเนาะ
อืม โอ
ที่ประเทศเวียดนาม
้ อ่าก็ติดตามชมกันเออแล้วก็เชียร์ด้วยเชียร์คนไทยด้วยนะ
ก็ตามเชียร์กัน
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะค
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เออก็ขอให้แบบประสบความสำเร็จทุกเรื่องแล้วลูกโอ้ยเป็นที่น่าปลื้มปิ่ม
ใช่ฟังแล้วภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่ด้วย
อืม ใช่แล้วที่นี่ที่ไหนคะพี่เอคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ The Olympic ครับผมโรงแรมปทุมวันปรินเซส MBK ครับผมอยู่ติดกับมาบุญครองเลย
อ่า อ๋อ สะดวกสบายก็มาใช้บริการกันได้นะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะกลับมาเจอกันใหม่นะคะกับรายการ
ได้เลยครับผม
sport zabb Family วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
เดี๋ยวไปเล่น
สวัสดี
ับ
บาสกับน้องก่อนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปเล่นบาสกับน้องก่อน
เชิญเลยเรากระโดดให้
แต่ว่าไม่กระโดดได้แค่นี้สูงแค่นี้
นะ